สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ วันนี้ปาเพื่อนๆ มาชมแม่น้ำยาวนะเจ้า มาชมน้ำไหลลงในแม่น้ำยาวนะเจ้า น้ำจากฝายเจ้า มาชมดอกไม้ตวยนะเจ้าเนาะ งามงาม ดอกกระดุมทองเจ้า ดอกกระดุมทองนี่อยู่ริมน้ำยาวนะเจ้า งามงามเลย ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานตี้ลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูง นกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงสะล้อ จ๊อยซอเสียงพิณ คู่กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามๆ ต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของกุลสตรี แม่ย่าแม่ญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิงค์ สาวเครือฟ้าเคยสมสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ ขอขอบพระคุณเจ้านักนะเจ้า ตี้เข้ามาฮับชมจ๋นจบคลิป ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆ ชอบ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคนทำคลิปตวยนะเจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย